สวัสดีจ้า ย่าหลานชวนแซบมาหาเห็ดเด้อเว้ยเบิ่งพี่น้อง
สวัสดีจ้า
เบิ่งพี่น้อง
มื้อนี้ย่าหลานชวนแซบมาเก็บเห็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
เบิ่ง หลายคักอยู่สระน้ำเลยจ้ะ โอ้ยเป็นกระตกอะไรเนี่ย
เก็บถือไปหนึ่งแล้วลูก โอ้ย
หลายคักพุ่นน่ะอีก
ก็เห็น
คือมันหลายมื้อแล้วจ้ะที่เราบ่เห็นเราผ่านไปแบบว่าไม่มีใครสังเกตเลยแม่นบ่ย่าจ๋า ไม่มีใครผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาก็นึกว่าไม่มีใช่ไหมคนอื่นอะแต่ว่ามันหลายคักเด้อพี่น้องอุ้ยเบิ่งพี่น้อง
ดูสิดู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 
เบิ่ง
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมากเยอะจริงๆโอ้ยมีดอกน้อยน้ำเดี๋ยวยังบ่เก็บเด้อจ้ะดอกน้อยอะ
ป้าเก็บ
ดอกน้อยเขาสิทิ่มไว้เด้อจ้ะเพราะว่าบ่งั้นน่ะมันสิแบบ เก็บไปก็
บ่ได้น้ำแม่เลย
มันสิหลุดเด้อจ้ะเพราะตะกร้าหนูมีรู อย่ามึงอะ อย่านี่
จะตกสระ
ระวังล้ม เดี๋ยวค่อยไปเก็บหมองพุ่นด้วยจ้ะ ว้ายข้างหลังก็มีอีกอุ้ยสิลงไปได้บ่น้องพี่น้องเอ้ย ข่อยก็อยากเก็บแม่
เก็บก็เก็บ
อยากเก็บแม่พี่น้องเอ้ย
ย่าเก็บเองย่าเก็บเองโอ้ย
ย่าพุ่นน่ะข้างหลังย่า
ดูนี่ดูนี่
ย่าข้างหลังย่าน้ำพุ่นน่ะ ตรงนู้นนะคะ
เย็นๆค่ะ
โอ้ยโอ้ยมดมดเด้อพี่น้อง
จะตัดขาบ้าน
มดมันจะกัด
ไม่มีเวลาแล้ว
ไม่มีเวลาไปตัดแล้วใช่ไหมพี่น้อง
ตัดขาที่บ้านเอา
นู่นน่ะ โอ้ยมีด้วยโอ้ย ไม่เห็นนะ
แม่ให้ย่านี่แม่ แม่ก็อยากโชว์ดอกเห็ดด้วย
อุ้ย ย่าพุ่นน่ะอีกอุ้ยพุ่นน่ะ
เอามีดออกก่อนมีดเขียวยาวไปเลย
มีเสียงอยู่ในตะกร้าย่า พี่น้องเอ้ยเขาไปหาอยู่ พุ่นเด้อพุ่นน่ะแต่ว่าเฮาย่าเฮามาเบิ่งหมองพี่ก่อน
ตรงนี้มันบ่ทันมีคนเก็บ
แล้วย่ามาเบิ่งหมองพี่นะคะหลายอีหลี หลายจริงๆ
เนี่ย ดูนี่ดูนี่ดูนี่
หนูย่าเขาอยากโชว์นะแต่ ดิฉันลงไปไม่ได้ตากล้องลงไปไม่ได้ ดู
อยู่ขอบสระ
นี่ขอบสระด้วยจ้ะ
ดูนี่
นู่นอีกย่าตรงนู้นอะแถวๆนู้นอะ เอาน้อยเอาด้วยเหรอ
เอามันเลย
เห็นไหมแถวนั้นอะแถวนั้นแหละเออนั่นแหละ ใช่ค่ะ หน่อยพี่น้อง เบิ่งแป๊บเดียวเกือบได้ครึ่งย่าไข่มันไหลลงไปนี่บ่ได้เลยเด้
ไปตรงไหนอีก
อุ้ยย่าดู พี่น้องอยากลงไปท้ายใช่ละ
มาเลยมาเลยลงมาเลย
อุ้ยพี่
กองกันก่อน โอ้
ได้หลายเท่าไหร่แล้ว แต่บอ ได้ไหม ได้เยอะนะ
อืม
สวัสดีครับ
ก็ได้เยอะดีอยู่ เอาเก็บเอานี่ขี่เก็บด้วยนะลูก
ไหนอะ
เก็บยาขามันแล้วยาย่านยาบ่เห็นยามันตอด
โอ้ยหมดหลายครับพี่น้อง
มาไทย
แล้วน้องโอ้โหถึงว่าเราทำไมย่าถึงนั่งอยู่ที่เดียว
มันเยอะเนาะ
ใช่ครับ
มันเล็กๆอ่ะ โอ้ยลูกอีกทีนึง
น้องๆถึงแล้วจ้ะย่าเขามองไม่เห็นเนาะ โอ้ยมดจะได้
นี่ ข้าวหอม ดอกใหญ่เลยลูกข้าวหอม
โอ้ย ขอออกก่อนได้ไหม
ข้าวหอมดูนี่เก็บให้ย่าหน่อย
เนี่ย เก็บเอาเลยตอนนี้มดหนูไม่ไหวเนี่ยหนูมาเก็บตรงนี้ โอ้ย
โอ้โหขาใหญ่จริงๆ
มันใหญ่จริงๆนะ
ขาใหญ่ใช่ปะ
ว้าย โอ้ยเนาะ มดจะได้ ว้าวจ้า เบิ้งของหลาน
เยอะมากโอ้โหได้เยอะแล้ว
อุ้ยยานุ่นอีกดอกนึงนุ่นอีกดอกนึง
ก็ได้เยอะแล้ว
โอ้ยกลับไปที่เดิมของตัวเอง
อีกดอก เสือเสือเสือ อย่ากัดกันโอ้ลูกน้องหมาเยอะเลยว่ะ น้องเยอะจังเลยค่ะ ป้องกันไฟพามาน้ำ อันตรายพวกงูพวกเงี้ยว มาจ้ะมาพ่อแม่นมาเจากของเบิดดอกมาเพิ่นน้ำ
หลานชวนแซ่บพากันมาตาขาเห็ดเด้อจ้ะ ขาเห็ด เห็ด
พึ่ง
ผึ้ง
ม่วง
ม่วงเอ้าก็เป็นเห็ดผึ้งขมอีก
เออเดียวกัน
พี่น้องเบิ่งดอกเอ้ยเนาะ ยังหน่อยอยู่เลยนะจ๊ะก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่นเก็บ
มามามาปาดขาเห็ดซอยแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
หลายครับผู้หนาในถุงอีกตะกร้าอีกเลยจ้ะ
แล้วก็สิไปเกียงสู้กินบาด แซ่บแซ่บใส่หน่อไม้จักหน่อย พาหลานตื่นตั้งแต่ตี
ร้าน
5
ไปเก็บจ้ะจ้ะ
คันไปสวยกับบ่ทันหมู่แต่ปานนั้นยังบ่ทันเพิ่นอยู่
แมน
ไปเช้าหลายก็บ่เห็นหุ่งอีก
ต้องไปประมาณกำลังสาวด้วยจ้ะ พี่น้องเบิ้งตัดได้ประมาณนี้แล้วด้วยจ้ะ อันนี้ตัดแล้วอันนี้ยังไม่ตัดด้วยจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสองตะกร้าก็พอไปยืมถุงผู้อื่นมาใช้อีก ไม่พอนะคะ หลายคักหลายแน่เด้อพี่น้อง
ตัดซอยแน่เด้อ
มาซอยกันตัด
ผู้ใกล้ก็มาตัดซอยแน่เด้อ
ผู้ไกลก็ตัดคลิปไปก่อนเด้อจ้ะ เอาสิแกงอีหยังกินจ้ะย่า
แกงเห็ดนี่ล่ะ
แกงเห็ดเด้อจ้ะแกงเห็ด ผึ้งม่วงเด้อจ้ะเดี๋ยวสิตัดอันหน่อยให้เบิ่งเด้อ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเด้อจ้ะ มันดีหลายเด้อพี่น้องมันบ่ขม
ต้มน้ำทิม
มันบ่แม่นเห็ดผึ้งขมเด้อจ้ะมันเป็นเห็ดผึ้งจืด
ต้มน้ำทิมแล้วเขาก็
บ่มีรสชาติเลย
น้องข้าวหอมก็กินได้นะคะ ขมนิดหน่อย
ไม่ขมเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอง ต้มเย็นน้ำทิมเอา
คุณปรูมา
จ้าแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งตอนที่แกงให้กิน
ว้า เด้อจ้ะ